เหรอคือต้องออกตัดเลือดใช่ไหม
เออ มันมีให้ออกตัวออกมาล่ะ
เออเดี๋ยวออกตัดเลือดให้
Okay.
โอ้
นี่อ่ะ
เออ
เออนี่
เฮ้ยเดี๋ยวกูออก
มึงจะออกตัดเลือดเหรอ่ะ
ออกเกม
<laughs> มาอยู่กับ Ignis นะ ชื่อตัวใหม่นี่อาจคุ้นๆนะก็ตัวที่ผมเล่นเองตอนนี้ขึ้นไปร้อยดาวแล้ว ตอนนี้ให้เพื่อนเล่นให้นะเอาเอาให้เพื่อนยืมเล่น
ใช่เหรอ
ใช่
Okay.
ร้อน
<laughs> จะถ่ายไม่เฉยเลยไป ลืมออกของ เจ็บไปไปมาเจ็บไป
ไม่อยู่ข้างบนแล้ว
Okay.
ไอ เอ๊ะมาเล่น
อันนี้อันนี้อันนี้จะตายแล้ว โอ้ทำไมมันต้องมาดูดเวลด้วยวะดูดิครับ คนดูดูนะแบบแบบเดี๋ยวนี้แบบป่าเขามาดูดเวลกลางอ่ะรัวๆเลย นี่ครับวิธีการแก้เผ็ดป่าที่มาดูดเวลกลางนะ แล้วก็มาดูดเวลป่าคืน แล้วเราก็ลาดคลิปป่าด้วย
Okay.
โอ้โห มาติดแล้วมาติดแล้ว เฮ้ยซีบูเล่นว่ะ
เอาวะยังไงล่ะ วันนี้ผมเพิ่งโดนตบ E รอบ อี เอส แอล มา เลือดมันร้อน
เขาไม่ได้ถาม
เออไม่มีใครถามแล้วนะเฮ้ยมึงอย่างเงียบดิทำไมกูแคสถ้ามึงเงียบกันวะ
เออเอาดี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 
โอ้โคตรถึกเลย เราอยู่ดีพวกมึงเงียบกันนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
จากกลาง
เอาได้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 
Okay.
เป็นขาลิบแล้วเอาตามตรงนั้นไม่ทัน ไปเถอะไหว้ละ
เอาดิ สวย ไม่ได้ทำอะไรเลยไปดีเลย
คือ ผมกำลังลดคำหยาบเราต้องพูดดีๆนะฮะ
Okay.
อ๋อ
เอาดิเย็ดแม่
เดี๋ยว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 
หมด เอาโทษโทษอารมณ์เกมอารมณ์เกม เฮ้ยอีกนิดว่ะ
เจ็บ
เลสปะ
เอาดิ
เลสปะ
ไม่มีติดวะเล่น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 
Okay.
กลาง ไอ้เด้ อีกแล้ว
เจ็บมันเจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมากมาก
กลาง ได้เล่นเดี๋ยวขึ้นมา
ทีมมีคนโทร อาร์เซนี่มันก็อยู่บน
เฮ้ยไม่ใช่ไอราวิวเดี๋ยวพูดผิด
อยู่บน
Okay.
เฮ้ยมันตอนโดน
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหอันติ อันติ
ใจเย็นดิใจเย็นดิขายวานสิ
ไม่ไม่ไม่ถึงอันติเราไม่เป็นคูลดาว
โอ้ยเอ้าโดนอะไรตายวะมาแบ็คแม่งเลย เออ ร้อยดาวที่พร้อมโจรตลอดเวลา
เจ็ดแค่โคตรมัวเลยเวเลสอะ
ไม่ถึงว่ะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันไปมันไปนู่นได้ไงวะมันแวบเฮ้ยมันจะอ้อม
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันอ้อมมันอ้อมไม่มันทำอะไร
มาติ เฮ้ย
เฮ้ยน้อยเนาะ
เอาดิ ห้าวิ
โอ้มันไม่มันไม่กลับผีเสื้อว่ะไป
ไม่วีเซ่
โห ซุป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 
โคตรเสียเวลาเลย ใครวะนะ ฟิกเกอร์
โอ้โห มัวแต่
ดูทันป่ะนะ
ทันปะเนี่ย
ไม่รู้ สกิลไม่โดน ได้บูมาเล่น
Okay.
กลางกลางกลางเคลียร์กัน
เดี๋ยวมีคนมาเคลียร์กลางเนี่ยไปแล้วเนี่ยวิ่งอย่างไวเลยนะ
Okay.
นั่งรัวแชทอยู่นั่นเฮีย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันกาดกันลิงก์ใส่กูเพื่อน ขินน้ำมันขิน สวย ได้ปะ เออเอาหน่อยเออเออ มันกลางโลกอะ โอ้โอ้โอ้โดนรัวเลย อะไรวะเนี่ย What the fuck โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยขีดดูแม่งดิ แม่งน่ารำคาญที่หายเลย
เฮ้ยได้บู
เฮ้ยมึงได้บูได้ไงวะไป
ไม่ได้
อันนี้อันนี้อันนี้โอ้ย โอ้โหอลิสกูล่อกูโดนโดนล่อซื้อไป
เอ้ย
โอ้อลิสอลิสจะคอตายแล้วน่ะโอ้โหรอดว่ะ กลับแล้วกลับแล้ว เอาว่ะขินว่ะได้อาทิตย์ด้วยว่ะ เรียบร้อย พี่ขินทำไมมึงเงียบจังวะดิคอนหลุดไปเนี่ย
หงุดหงิด มัน
เฮ้ยชัดดาวอ่ะมึงโลมจริงไหมเนี่ยไป
เล่นอยู่เสือกโทรมาทักมารัวๆ
ไม่รู้เดินลงมา
ไอ้เหี้ยนี่กูโลมปะเนี่ยโอ้โหดูตังดิ โอ้เคลียร์เรียนโดนอีกแล้วเนี่ยดู โดนเคลียร์รัวๆบอกเลยเรียบร้อย ไม่อยากไม่เล่นละกลาง เรียบร้อยเว็บกลางกูไม่ได้ตังค์อีกแล้ว
นี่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 
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ตาย สวย
อะไรอะไรนะวะ เอ้ยมันโดนไม่โดน
โทษเลย
ไปเล่นดอยอยู่เนี่ย
Okay.
เออ อืม จนเหลือเกิน เจอตังรวยกว่าขินหน่อยนะ ฟาร์มก่อน
Okay.
เยอะนะ
วูตังนะ เพื่อนบวกกันข้างล่าง เหมือนจะไฟต่อไหมเนี่ยก็ได้เดินลงไป
ไป
เอเดนดอร์ ไม่ได้หรอไป โอ้ยโอ้ยค้าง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 สกิลว่าว อืม โอ้ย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 
โอ้โห
โอ้แรงมากเลยไปเฮ้ยซุป เฮ้ย skill ผิด อย่าทำลุงเลย อย่าทำลุงเลย อย่าทำลุงเลยอย่าทำโอ้โหไม่ตาย
โอ้
damage อยู่ไหนเนี่ยไม่มี damage เลยวะ
เอ้ยไม่พอเจนแล้ว
อะไรวะ เอาบนดิ
มันปั่นมังกรอะ
เออโอ้ย
มันอันติแล้วนะ
กำลังไปแล้วเอ้ยมันหัวมันเนี่ย อืมอลิสอลิสตัน ตายเอ้ยรวยเลยดิคนเดียวแหละ ไม่มีตังค์แล้ว เฮ้ยมีคนอยู่ในพุ่ม
เนี่ย
อ้าวอ้าวอ้าว โจ๊ก jungle อลิสอลิสตีแล้ว
มันตัดเลือดเขาเยอะเลย
ตาย
อย่า ตายวะไอ้สวย ไปดีกันไม่มีเรื่องแล้วอะ โอ้โจ๊กเกอร์ อืมชิปล่างไปเคลียร์ล่างนะไป
อ่าฮะ
ระวังนะ ได้ปะน่ะ ไม่ไม่ถึง ตายปะน่ะ รอดปะ อุ้ยตายแล้ว
โอ้โห skill ไม่ถึง
อืม ได้ตัดเลือดแล้ว อุ้ย damage แล้วเอาดีเดนมัน damage เบามาก
อะไรคือเขาเรียกแพงอะ
ไม่รู้
อร่อยเปล่า
เอา เอาแดงเปล่า
อ๋อแดง
แต่ว่า buff แดงมันแพงไงก็เลยเอาแพง หรือเปล่า
อ๋อ
มันมาอีกแล้วฟาเฟนี่โอ้โหยิงสองพันกว่า
มีตัดได้แล้วใช่ไหม
เออดีแล้ว โอ้หิน
ใช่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 
เฮ้ยซูอ้อม
โอ้ มันจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ยกูตายมาแบ็คมาแบ็คมา
Okay.
เวเลส
skill มันติดติดขัดขัดไงไม่รู้อะ
ฮะ
สุดจ้า
สวย
ใครเรียกกู
ฮะ ใครเรียกมา มามาซิโต เอาดิเอาดิเอาป้อม
Okay.
มาซิตะไอ้สัส
เอาเหรอเอาไป <laughs> เฮ้ยโดนแล้วเหรอโดนแล้วนะ ร้อยโล่หายไป
แต่มาเคลียร์รถ
คีบคีบแทงคีบแทงคีบแทงคีบ จับได้จับได้
เราจะทำ
สวย
กูมีประโยชน์แค่นี้เหรอ คาคาเฟนี่
อาจจะเล่นแบบตะกุตะกากไปบ้างนะ มาเลยเดี๋ยว นั่นแหละพูดแล้วไม่รู้ลืมอะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย